ปิยนุชจรูญศรีจากอุดรธานี หมายเลข ยี่สิบหก ทิตินันท์กุลนาคจากมหาสารคาม ยี่สิบเจ็ด นิรุชานนทองจากจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบเก้า รวิชายวนะมหาสารคาม สามสิบ พิชยาพรพานรัษฎรจากนครราชสีมา และ สี่สิบแปด หนึ่งรุทัยยาประดิษฐ์นครราชสีมา นักกีฬาถอยหลังเลยครับ ถอยหลังลงไปเลยครับ นักกีฬาทั้งหมด เจ็ด ท่านเราจะแบ่งเป็นสองชุดนะครับ นักกีฬาถอยหลังไปเลยครับ ถอยหลังไปชิด backdrop ด้านหลังครับ ถอยไปเลยครับ นักกีฬาหมายหมายเลขเก้าครับ เดินออกมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ หมายเลขเก้าเดินมาเลยครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบหก และหมายเลขยี่สิบเจ็ด เดินตามมาเลยครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ เราจะหมายเลขสิบเอ็ดขยับเข้ามานิดนึงครับ ขยับเข้ามา หมายเลขเก้าขยับเข้ามานิดนึง หมายเลขยี่สิบเจ็ดขยับเข้ามานิดนึงครับ พอครับ นักกีฬาพร้อมครับ
This guy is so hot.
นักกีฬาขวาหัน
หยุดเป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง ไม่หล่อเลยได้ไหมเนี่ย แต่ฉันรีบคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า
ขวาหัน
ความเห็นต่าง you should be fine เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใคร
ขวาหัน
This guy is so hot. ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง ไม่หล่อเลยได้ไหมเนี่ย แต่ฉันรีบคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า
ขวาหัน
เอาความเห็นต่าง you should be fine
นักกีฬา Palm up
This guy is so hot. ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง ไม่หล่อเลย
กลับหลังหัน
ฉันรีบคงต้องแซงเรียกเธอ
Palm up
ง่ายกว่า ไม่รับเอาความเห็นต่าง you should be fine เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง
กลับหลังหัน
เป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้งหรือเธอลองมองไป
ครับนักกีฬาขวาหันนะครับ กลับเข้าอยู่เข้าที่เดิมเลยนะครับ ขวาหันเลยครับ ชุดต่อไปครับ ยี่สิบเก้า เดินมาเลยครับ เดินออกมาด้านด้านนี้ก็ได้ครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่สิบแปด ขึ้นมาที่จุดเลยครับ นักกีฬาพร้อม
เอา
ขวาหัน
มามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่
ขวาหัน
ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองมองพี่สิพาไปเที่ยวทางน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ใจอายแม่นแน่นอนมันลั่นนะพี่น้องในนี่นาลั่นนะ
ขวาหัน
นี่นาที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญาจริงแท้จริงแท้ เอามาน้องมามาเป็นพันยา
ขวาหัน
ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอก
นักกีฬาพามอัพ
ไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองมองพี่
กลับหลังหัน
เที่ยวใส่กาได้
พามอัพ
อายแม่นแน่นอนมันลั่นนะพี่น้องในนี่นาลั่นนะพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญาจริงแท้จริงแท้
กลับหลังหัน ครับนักกีฬากลับไปยืนที่จุดเดิมนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการเรียกเปรียบเทียบจากกรรมการผู้ตัดสิน ส่งมาเลยครับ กลับไปยืนที่จุดเดิมนะครับ ผู้ตัดสินที่ หนึ่งครับเรียกนักกีฬาหมายเลขเก้าเดินออกมาเลยครับหมายเลขเก้า หมายเลขยี่สิบหก ตามมาเลยครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ นักกีฬาดูที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งเลยนะครับ นักกีฬาพร้อม ขวาหัน
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
นักกีฬาหมายเลขเก้านะครับหันอีกทีครับ
You stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance.
ขวาหัน
One time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make Make me wanna cry.
ขวาหัน
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. oh. I never seen anybody
ขวาหัน
to do it before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're
นักกีฬา palm up
moving that again, I said, oh my God, I see you walking by.
กลับหลังหัน
Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
Palm up
Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, I, I like your style.
กลับหลังหัน
You make me make.
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการเรียกเปรียบเทียบจากผู้ตัดสินที่สองครับ หมายเลขเก้าอยู่ที่เดิมนะครับยี่สิบหกอยู่ที่เดิมยี่สิบเจ็ดที่เดิมครับยี่สิบเก้าที่เดิมหมายเลขสามสิบกลับเข้าที่หมายเลขสี่สิบแปดครับ นักกีฬาหมายเลขสี่สิบแปดขยับเข้ามาครับ พอครับนักกีฬาพร้อม นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 นักกีฬาพามอัพ กลับหลังหัน พามอัพ กลับหลังหัน ลำดับต่อไปจะเป็นการเรียกเปรียบเทียบจากผู้ตัดสินที่สามนักกีฬาหมายเลข ยี่สิบเก้ากลับเข้าที่ครับหมายเลขสามสิบมาแทนที่เลยครับ นักกีฬาพร้อม ขวาหัน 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 นักกีฬา palm up กลับหลังหัน Palm up กลับหลังหัน นักกีฬาแถวหลังขยับขึ้นมาเลยครับ มีเพียงห้าท่านเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวสักครู่เราจะประกาศผลให้ทราบกันนะครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือกับนักกีฬาด้วยครับ